สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามคนเปิดโลกนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพามา เปิดการลงทะเบียนคนละครึ่งวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกนะครับท่านผู้ชมที่มีการลงทะเบียน วันที่ 16 เดือนตุลา นะครับ 63 ซึ่งจะ เปิดลงทะเบียนเป็นวันแรกตั้งแต่เมื่อเช้านี้ก็คือ 6 โมงนะครับขั้นตอนในการลงทะเบียนไม่ยากนะครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ Google นะครับท่านผู้ชม แล้วก็พิมพ์คำว่าคนละครึ่งนะครับ พอพิมพ์เสร็จคนละครึ่งก็จะขึ้นตรงนี้นะครับท่านผู้ชม จะมีเว็บไซต์คนละครึ่งให้คลิกตรงนี้นะครับ คำว่าคนละครึ่งนะครับ นี่มาแล้วนะครับนี่เป็นเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์โครงการคนละครึ่งนะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นมาดูก่อนว่า ตอนนี้สิทธิ์จำนวนสิทธิ์ที่คงเหลือ ทั้งหมด กี่คน ที่จะได้สิทธิ์นะครับ สิทธิ์ทั้งหมดตอนนี้เหลืออยู่ 6,753,361 สิทธิ์นะครับ จาก 10 ล้านคนนะครับตอนนี้น่าจะลงทะเบียนไปแล้วประมาณสัก3 ล้าน 3นะครับ นะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดูการ ลงทะเบียนนะครับ ให้คลิกตรงสีเหลืองนี่นะครับที่เขียนว่า ลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับคลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะขึ้นสีแดงว่า สำหรับประชาชนหรือว่าสำหรับร้านค้านะครับ สำหรับประชาชนลงทะเบียนก็คือให้คลิกตรงนี้นะครับสีแดงนะครับ หน้าเว็บมาแล้วนะครับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับ นี่นะครับหลักเกณฑ์และเงื่อนไข นะครับ อ่านก็ได้ไม่อ่านก็ได้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับที่ว่า ข้าพเจ้าได้อ่านได้ยินยอมรับข้อตกลงนะครับแล้วก็ติ๊กนะครับ ติ๊ก กดยืนยันนะครับ นี่จะเป็นหน้าลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนโครงการรับสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ก่อนอื่นเรามาเลือกคำนำหน้านะครับนายนางสาวนะครับ เลือกตรงนี้ก่อนนะครับ เลือกหลังจากนั้นก็พิมพ์ชื่อเรานะครับ พิมพ์ชื่อ พิมพ์สกุลนะครับ แล้วก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็ใส่เลขรหัสหลังบัตรนะครับ เลขรหัสหลังบัตรนะครับซึ่งหลังบัตรเรานะครับท่านผู้ชม หลังบัตรเราจะมีเลขรหัสนะครับ เนี่ยข้างหลังเนี่ยนะครับนะท่านผู้ชม นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เลขรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ จะมีตัวอักษรย่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้ใส่ไปด้วยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น JC 2 ขีดนะครับ อย่างเงี้ย ขีดก็ใส่ขีดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่ไปให้ครบนะครับ พอใส่เลขรหัสหลังบัตร แล้วก็มาเลือก ปีเกิดนะครับ เดือนมีวันที่นะครับ ใส่เข้าไปให้ครบเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ เบอร์ 1 เบอร์เท่า 1เบอร์ เท่ากับ 1 คนรับสิทธิ์ได้1เบอร์นะครับ 1 คน 1 เบอร์ต่อ 1 คนนะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์ ที่จะให้ส่งหมายเลข OTP เข้าไปไหนหมายเลขของเราเพื่อยืนยันนะครับ หลังจากนั้นใส่หมายเลขโทรศัพท์เสร็จนะครับ ถ้ามีอีเมลก็ใส่อีเมลนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีอีเมล ก็ให้ใส่ เลข 0 ตัวเดียวนะครับ หลังจากนั้นก็ ให้กดลงทะเบียนนะครับ กดลงทะเบียนนะครับ อันนี้ผมลงไปแล้วนะครับ ให้กดลงทะเบียนนะครับ พอกดลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เครื่องจะขึ้นว่าให้ยืนยัน ให้เรากดยืนยันนะครับ พอกดยืนยันปุ๊บ หน้าจอก็จะแสดงขึ้นมาให้เราใส่หมายเลข OTP นะครับ ซึ่งหมายเลข OTP จะส่งเข้าไปในเบอร์โทรศัพท์ของเราแล้ว ให้ใส่หมายเลข OTP ใส่เสร็จแล้วก็ให้กด ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว รอรับ SMS ภายใน 3 วันนะครับ ก็เป็นงานจบขั้นตอนในการ ลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ